สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Nt Life in Italy นะคะ วันนี้มาพบกับแม่นุชอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่นุชกำลังแต่งตัวนะคะกำลังจะออกไปข้างนอกค่ะ วันนี้นะคะเรามีภารกิจนะคะพาเพื่อนๆนะคะไปรู้จักขนมชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ frittelle นะคะ ขนม frittelle นะคะเป็นขนมเหมือนเป็นแป้งทอดนะคะชนิดหนึ่งที่เป็นขนมของเทศกาลงานคาร์นิวัลนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่กำลังจะเข้าสู่เทศกาลงานคาร์นิวัลกันแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้มีโควิดเนาะก็ไม่แน่ใจนะคะว่างานเขาจะจัดหรือว่าจะยกเลิกไปนะคะ แต่ยังไงแล้วขนม frittelle นะคะก็ยังเป็นขนมที่จัดทำขึ้นในช่วงของคาร์นิวัลอยู่ดีนะคะ วันนี้แม่นุชก็เลยจะพาไปรู้จักกับขนมชนิดนี้นะคะแม่นุชเรียกว่าเป็นขนมแป้งทอดแล้วกันนะคะ คือข้างในมันจะมีไส้เป็นไส้ครีมนะคะ ครีมไข่ แล้วก็เป็นไม่มีไส้ แล้วก็มีไส้ลูกเกดนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบของผู้ใหญ่นั่นก็คือมีแอลกอฮอล์อยู่ด้วยนะคะ ก็แม่นุชจะพาเพื่อนๆนะคะไปทำความรู้จักกับขนมชนิดนี้กันนะคะ ซึ่งแม่นุชจะพาไปร้าน เรียกว่าเป็นร้านดังของโซนที่แม่นุชอยู่ก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วตามแม่นุชไปเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปนะคะแม่นุชต้องทำภารกิจ <laughs> พานำขยะไปทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทานขนมด้วยกันเลยค่ะ ที่จะ แม่นุชก็ทำภารกิจทิ้งขยะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานนะคะไปที่นะคะ ร้านนะคะ ร้านขายมันเป็นร้านกาแฟนะคะเพื่อนๆนะคะ ชื่อว่าร้าน ceccon นะคะ ceccon นะคะ ถึงแล้วนะคะ ร้านอยู่ติดกับโบสถ์เลยนะคะ ตอนนี้ เสียงระฆังนะคะ บอกเวลาเที่ยงวันแล้วนะคะ ที่นี่นะคะเป็นร้านกาแฟที่นี่นะคะ ร้านชื่อว่าร้าน ceccon นะคะ เป็นร้านกาแฟที่เก่าแก่นะคะ มีอายุก็ราวๆห้าสิบ ห้าสิบปีนะคะห้าสิบปี นี่เป็นโบสถ์นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ ซึ่งเดินจากบ้านแม่นุชเนี่ยใช้เวลาประมาณสองนาทีก็ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับขนม frittelle กันนะคะ ซึ่งเป็นขนมในช่วงเทศกาลงานคาร์นิวัลนะคะ ก็หน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ และอร่อยไหม ก็เดี๋ยวตามแม่นุชมาเลยค่ะ Buongiorno.
Con lei.
Grazie mille. Arrivederci. แม่นุชก็ซื้อมาแล้วนะคะกับขนม frittelle นะคะเดี๋ยวกลับไปบ้านแม่นุชจะเปิดให้ดูทีละชิ้นเลยนะคะ ว่าแม่นุชได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะ แม่นุชนะคะก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เป็นขนม frittelle ที่แม่นุชซื้อมาจากที่ร้านเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละชิ้นนะคะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นที่ร้านอาจจะไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละนิดทีละชิ้นนะคะ แม่นุชขอเล่านิดนึงนะคะ ก่อนที่จะมาแกะขนมนะคะ เวลาที่เราไปทานข้าว หรือไปทานอาหารที่บ้านคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเพื่อนนะคะ บ้านพ่อแม่นะคะ หรือว่าเป็นบ้านญาติพี่น้องหรือใครก็ตามแต่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นผู้ถูกเชิญไปนะคะ เวลาที่เราไปบ้านของเจ้าภาพเจ้าบ้านนะคะ เราก็จะมีการซื้อขนมนะคะ แบบนี้นะคะ ไปทานด้วยนะคะ ก็คือเจ้าบ้านเป็นคนออกค่าอาหารค่าใช้จ่ายในการทำอาหารนะคะ เลี้ยงคนที่มามาเยือนนะคะ ส่วนคนที่มาเยือนนะคะ เวลาไปก็ไม่ควรที่จะไปมือเปล่านะคะ ก็จะติดไม่ว่าจะเป็นขนมนะคะ ขนมหวานนะคะ ไว้ทานหลังอาหารนะคะ หรือว่าจะเป็นไวน์นะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่สะดวกของผู้ที่ถูกรับเชิญ ขนม frittelle นะคะ หรือว่าแม่นุชเรียกว่าแป้งขนมแป้งทอดนะคะ ก็เป็นขนม typical นะคะของชาว Venezia นะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีรูตรงกลางนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลเคลือบด้านบนนะคะ หลังจากที่ทอดเสร็จเขาก็จะเอาน้ำตาลโรยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม่มีไส้นะคะ แบบไม่มีไส้ น้ำตาลโรยข้างบนหลังจากที่ทอดแป้งเสร็จแล้วนะคะ แป้งที่มาทำ frittelle นะคะ เดี๋ยวมีโอกาสแม่นุชจะทำให้ดูด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น crema นะคะ ก็คือเป็นตัวครีมนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อว่า zabaglione นะคะ zabaglione ก็จะมีแอลกอฮอล์นิดหน่อยนะคะ ผสมอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะทานโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวแม่นุชจะเลือกทานตัวนี้ มีลูกเกดข้างในนะคะ แม่นุชชอบทานตัวนี้มากๆที่ร้านเนี้ย เอ่ออร่อยนะคะ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วที่แม่นุชทานติดใจมากก็จะกลับมาทานที่ร้านเขานะคะ เกือบแทบทุกวันเลยนะคะแบบตัวนี้ตัวเดียวเลยที่แม่นุชชอบนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง zabaglione นะคะ มีแอลกอฮอล์ตัวนั้นแม่นุชก็ชอบเช่นกันนะคะ ก็หน้าตามาประมาณนี้นะคะ แป้งทอด เอาไปทอดในน้ำมันนะคะ เป็น deep fry นะคะ ก็แล้วมันพอมันสุกมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ ตัวประมาณนี้ ขออีกหนึ่งคำอืมน้ำตาลร่วง <laughs> มีลูกเกดข้างในอร่อยด้วย ถ้าเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวเวนิสนะคะ อย่าลืมเลยนะคะ ถ้าเกิดมาช่วงเทศกาลงานคาร์นิวัลนะคะ อืม น้ำตาล น้ำตาลเกาะ <laughs> เทศกาลคาร์นิวัลนะคะ ก็มาทานขนมได้นะคะ มีทุกร้านนะคะที่เป็นร้านกาแฟนะคะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยู่โซนนี้ไม่ได้อยู่โซนนั้นนะคะ ถ้าอยู่ในเวนิสนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็มีแน่นอนนะคะสำหรับ frittelle นะคะ ตัวนี้ น้ำตาลยังติดปากแม่นุชอยู่เลยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโอเค แต่ปีนี้แม่นุชเชื่อว่านะคะหลายคนเนี่ยอาจจะพลาดนะคะการมาเที่ยวอิตาลีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ล็อกดาวน์นะคะก็ยังไม่มีความคืบหน้าไปถึงไหนเลยนะคะ ก็ยังคงล็อกดาวน์อยู่นะคะ แต่รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ ที่อิตาลีเขาก็เล่นกีฬาสีกันเหมือนกันนะคะ มีสีส้มสีเหลือง สีแดงนะคะ อะไรก็ว่าไปนะคะ โซนที่แม่นุชอยู่นะคะเป็นแคว้นเวเนโตนะคะ ก็อยู่ในโซนสีสีส้มอยู่นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะออกไปนอกเขต comune ได้นะคะ ก็อยู่ในเฉพาะโซนที่เราอยู่เท่านั้นนะคะ ก็แม่นุชก็ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่แต่บ้านแล้วก็ไปแถวๆบ้านไปใกล้ๆบ้านนะคะ ก็เลย present ในสิ่งที่ อ่าอยู่ใกล้ๆบ้านให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะกลัวคลิปนี้นะคะนำมาฝากกันนะคะกับขนม frittelle นะคะก็มาเที่ยวเวนิสในครั้งต่อๆไปหรือมีโอกาสที่จะเดินทางมาเที่ยวเวนิสเป็นครั้งแรกนะคะถ้ามาช่วงในเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากนะคะเพราะว่าเป็นช่วงงานคาร์นิวัลแล้วก็มีขนมอร่อยๆให้เพื่อนๆได้ทานได้ในตอนเช้าด้วยแล้วค่ะตอนเช้านะคะคนอิตาลีเขาก็จะนิยมดื่มกาแฟกันนะคะแล้วก็กินกับขนมนะคะไม่ว่าจะเป็นครัวซองนะคะหรือว่าจะเป็นช่วงเทศกาลคาร์นิวัลคุณก็สามารถที่จะสั่งนะคะเป็นตัว frittelle ตัวนี้ได้เช่นกันนะคะก็เป็น เรื่องราวนะคะดีๆที่แม่นุชอยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบรับรู้นะคะเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะคะของชาวเวเนเซียโน เวเนเซียนีนะคะก็นำมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้แม่นุชขออนุญาตปิดคลิปนะคะแล้วก็ในคลิปต่อไปแม่นุชจะพาเพื่อนๆนะคะไปทำอะไรไปรู้จักอะไรหรือว่ามาเมาส์มอยเกี่ยวกับอะไรนะคะก็ติดตามในคลิปต่อๆไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แม่นุชต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอ๋ออย่าลืมกด subscribe นะคะให้ช่อง N T Life in Italy ให้แม่นุชด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อร่อย เดี๋ยวแม่นุชเก็บตัว crema เอาไว้ให้ลูกชายนะคะนางชอบมากนะคะลูกชาย ชอบทานมากเลยส่วนอันนี้นะคะเป็นตัวซาปาโยนี่ที่มีแอลกอฮอล์นะคะรสชาติตัวแองโซ อร่อย ร้าน ceccon นะคะเป็นร้านทำขนมที่ชื่อดังของโซเวเนโตนะคะซึ่งเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามาเที่ยวที่ Mestre นะคะโอกาสที่จะโอกาสนี้ร้านนี้ต้องมานั่ง รับประทานก่อน อร่อย มันมีแดดมันมีแดดไม่รู้ติดเท่าไหร่ แต่แอลกอฮอล์ไม่เยอะนะเพื่อนๆ frittelle สบายอยู่นะทำไมนะเพื่อนๆราคา